สวัสดีในเช้าวันที่สดใสค่ะ ณ วัดหลวงปู่สุภา หรือว่าวัดสิริศีละสุภาราม จังหวัดภูเก็ตนั่นเองทุกคน หลังจากที่ปิ่นทำคลิปในวัดหลวงปู่สุภามาหลายคลิปมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน แต่ยังไม่เคยทำคลิปเผยแพร่คาถาแมงมุมดักทรัพย์ของหลวงปู่สุภากันตสีโลเลยค่ะ ซึ่งเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าจะช่วยดึงดูดโชคลาภ เสริมทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมา เรียกทรัพย์ดักทรัพย์และป้องกันอันตรายทั้งยังเป็นแก้วสารพัดนึกค่ะ ช่วยให้ชีวิตสมบูรณ์ตามปรารถนา นอกจากนี้ยังรวมถึงวิชาแมงมุมตำรับหลวงปู่สุข ที่เชื่อกันว่าอยู่ไหนก็อิ่มไม่อดอยาก เหมาะสำหรับผู้ที่ทำมาค้าขาย ช่วยให้ค้าขายดี ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย เมื่อครั้งหลวงปู่สุภาเป็นพระหนุ่มได้เดินทางไปนมัสการหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ขอศึกษาเล่าเรียนวิชา หลวงปู่สุขได้เมตตาสั่งสอนให้ตั้งแต่การตั้งธาตุ เรียนวิปัสสนากรรมฐาน การเข้าสู่สมาธิและกสิณต่างๆ ซึ่งหลวงปู่สุภาได้รับการถ่ายทอดไว้ทั้งหมดค่ะ หลวงปู่สุขได้ทดสอบและแก้ไขเพิ่มเติมให้จนครบหมดทุกอย่างตามขบวนการ และท่านได้มอบสุดยอดวิชาให้สองอย่างด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแมงมุมมหาลาภ หลวงปู่สุขได้มอบตำราให้ และได้บอกกับหลวงปู่สุภาว่า แมงมุมเป็นสัตว์สะอาด อาหารของมันเป็นอาหารที่หมดอายุแล้ว แมงมุมไม่ใช่นักล่าที่แสวงหาชีวิตของผู้อื่นกินเป็นอาหาร เหมือนสัตว์อื่นๆ เพราะแมงมุมจะชักใยดักเหยื่อไว้ ในที่ที่เหยื่อจะมองเห็นได้ ไม่ใช่ว่าซ่อนหรือดักไว้ในที่ลับตา แมงมุมจะคอยเฝ้าเหยื่อที่อยู่ปลายใยของตัวเอง จะไม่เห็นแมงมุมวิ่งไปรอบหรือไล่เหยื่อให้มาติดใยที่ปลายใยของตนเอง แต่เหยื่อจะเข้ามาติดใยเอง เพราะหมดบุญหรือถึงที่ตาย ซึ่งเมื่อเข้ามาติดในใยแมงมุมแล้ว นั่นคืออาหารที่แมงมุมจะกินเพื่อต่อชีวิต แมงมุมจะกินของเหลวในตัว ซากที่เหลือจะทิ้งลงมาด้านล่าง เพื่อเป็นอาหารของมดและแมลงเล็กๆด้านล่าง ไม่เสียเปล่าประโยชน์ พ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านค้าขาย หรือแผงลอยย่อมเปิดเพื่อหาลูกค้า จัดวางสินค้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อให้เตะตาลูกค้า เหมือนกับแมงมุม ชักใยล่อเหยื่อให้เข้ามาติดกับ แผงลอยหรือร้านก็เช่นเดียวกันกับใยแมงมุม คืออยู่ในที่เปิดเผย เห็นได้ชัดเจน แม้จะมีร้านอยู่มากมาย แมงมุมวางใยก็จะมีแมลงหรือลูกค้ามาติดใย การสร้างรูปแมงมุมก็คือการสร้างสิ่งที่ดึงดูดลูกค้ามาเข้าร้านนั่นเอง แมงมุมมีสัตว์มาติดใยให้ได้อิ่มหนำสำราญ ทั้งๆที่ไม่ต้องออกไปล่าเหยื่อ ก็เหมือนกับพ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านขายของเพื่อให้ลูกค้ามาซื้อ ไม่ต้องออกไปเล่ขาย เช่นเดียวกับแมงมุม นั่นคือหัวใจของการสร้างแมงมุม สำหรับคาถาที่ใช้ให้ท่องนะโมสามจบก่อนนะคะ แล้วก็ว่าตามคาถาที่ปิ่นให้ดังนี้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุวรรณรัชตัง มหาสุวรรณรัชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามณีวา มะอะอุมานิมามา สุวรรณรัชตัง มหาสุวรรณรัชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามณีวา มะอะอุมานิมามา สุวรรณรัชตัง มหาสุวรรณรัชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามณีวา มะอะอุมานิมามา สุวรรณรัชตัง มหาสุวรรณรัชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามณีวา มะอะอุมานิมามา สุวรรณรัชตัง มหาสุวรรณรัชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามณีวา มะอะอุมานิมามา สุวรรณรัชตัง มหาสุวรรณรัชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามณีวา มะอะอุมานิมามา สุวรรณรัชตัง มหาสุวรรณรัชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามณีวา มะอะอุมานิมามา สุวรรณรัชตัง มหาสุวรรณรัชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามณีวา มะอะอุมานิมามา สุวรรณรัชตัง มหาสุวรรณรัชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิตถีวา พราหมณีวา มะอะอุ มานิมามา